อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี้จะเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ซึ่งปืนกระบอกนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นปืนหนึ่งเลยนะ ที่เวลาผมเล่นตัวหมอนะครับ ผมจะชอบใช้เป็นพิเศษเลยนะ เพราะว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างได้ความนิ่งเนี่ยโคตรเยอะทุกคน ต้องบอกว่าเป็นปืนที่ยิงออกมาเป็นสายเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าแม็กกระสุนมันก็เยอะนะอ่าแต่ก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยฝากเพื่อนๆเลื่อนลงไปกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะไปดูกันเลยนะว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยแต่งมายังไงบ้างนะครับ loadout ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำให้นะ นั่นก็คือร้าน Top Up Gamer นะครับที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมบริการ ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่เวลา สิบ โมงจนถึงตีสองนะครับปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund เลยนะทุกคน บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถตรวจสอบได้ อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Gogo Muffin หรือว่าจะเป็น อาร์ โอ เอ็น Classic เนี่ยครับก็สามารถเติมได้ราคาถูกไม่แพ้กันเลยนะ อย่ารอช้านะครับเติมง่ายปลอดภัยรวดเร็วถูกกว่าเติมเอง ราคาดีไม่มี refund ต้องที่นี่เลยนะครับ Top Up Gamer นะทุกคน ใครสนใจเนี่ยติดต่อได้ที่ ไลน์ at Top Up Gamer นะครับ แล้วก็อย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคน หรือว่าลิงก์ใต้ description เนี่ยผมได้ลงไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มาทุกคนปืนกระบอกนี้เนี่ยชื่อว่า พี เก้าสิบ นะครับหรือว่า พี เก้าสิบ ที่เพื่อนๆเรียกกันนั่นแหละนะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างถูกใจผมนะครับในสายอ่า support เลยอ่ะแต่งอะไรไปบ้างนะครับนี่เลยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมแต่งมาประมาณนี้นะครับ scope เนี่ยผมจะชอบใช้เป็นสองอันนี้นะก็แล้วแต่เพื่อนๆใช้นะครับแต่ว่าส่วนตัวชอบใช้นี้ เรามาเริ่มกันที่ foregrip กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ foregrip เนี่ยที่ผมติดอันนี้มาเนี่ยเพราะว่ามันไปเพิ่มในส่วนของอ่าความแม่นนะครับแล้วก็ control horizontal เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ถูกใจเนี่ยอาจจะไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเออแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบใช้ scope เอียงมากมันค่อนข้างที่จะ balance เลยแหละนี่อันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็น Muzzle Titanium Contest Muzzle Brake นะครับตัวนี้เนี่ยผมที่ใช้เนี่ยเพราะว่ามันไปเพิ่มในส่วนของ Control เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้เก็บเสียงก็ลองมาใช้อันนี้ดูนะครับมันเพิ่มในส่วนของ range อะไรเอ range แล้วก็ control อะไรพวกนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วยแต่ว่ามันก็จะไปลดนิดๆหน่อยๆนะครับก็ลองใช้กันดูแล้วกันนะครับส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบใช้ พวกที่มันเพิ่มการควบคุมอะไรพวกนี้อ่ะ อาจจะใช้เป็นตัวนี้นะครับปุ๊บนี่อ่าเราก็จะได้ความนิ่งนะครับเพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วก็ในส่วนของเลเซอร์เนี่ยมันที่ผมติดมาเพราะว่าอ่าตัว handling ของปืนกระบอกนี้เนี่ยมันค่อนข้างน้อยนะที่ผมแต่งมาผมก็เลยเลือกจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวเลเซอร์เนี่ยมาช่วยในส่วนของ handling นะครับก็จะได้ขึ้น scope ได้ไวมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเกิดยิงแบบไม่ขึ้น scope เลยก็ได้นะเพราะว่า accuracy เนี่ยปืนกระบอกนี้มันก็ค่อนข้างสูงแหละอ่ะในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น barrel barrel เนี่ยที่ผมไม่ได้ใช้ตัวนี้เนี่ยนะครับเพราะว่า มันไปลดระยะ range ลงนะครับ แล้วก็ไปลดความนิ่งนะครับของ stability เนี่ยเวลาเราเล็งเนี่ยมันจะไปลดลงค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบ handling สูงๆเนี่ยก็ลองติดก็ได้นะครับ หรือว่าผมมาลองใช้ดูอ่ะผมลองใช้ดูแล้วกัน คือ สอง ตัวนี้ผมลองใช้แล้วนะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบในส่วนของตัวนี้มากกว่านะ เพราะว่ามันไปได้ในส่วนของ control เยอะ แต่ว่านี้มันก็ได้ control เหมือนกันแต่มันได้น้อยกว่า แต่มันจะไปเพิ่มในส่วนของ handling เยอะขึ้นนะครับ ก็อาจจะใช้เป็นตัวนี้เพราะว่ามันจะได้balance กันมากขึ้นนะครับอ่าและในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเลเซอร์เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมก็จะติดสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปช่วยให้มันเร็วขึ้นนะครับ ขึ้น scope เล็งอะไรพวกนี้เนี่ยอ่ะแล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็น scope นะครับ scope เนี่ยเหมือนเดิมเลยทุกคนผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ scope เอียงเป็นตัวนี้นะครับ red dot มันเล็งง่ายจริงๆนะสำหรับ scope เนี้ยแล้วยิ่งพี่หมอเราเนี่ยมันต้องอ่าเข้าระยะประชิดเนี่ยครับผมว่า scope สั้นๆเนี่ยหรือว่า scope ที่มันมีกำลังซูมน้อยๆเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วสำหรับผมนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะขึ้นอยู่กับเรานะ อาจจะไม่ติดเลยก็ได้นะ จริงๆ scope อ่าแล้วก็ในส่วนของ cheek pad นะครับ cheek pad เนี่ยผมใส่เป็นตัวนี้นะครับมันมีให้เลือกตัวเดียวนะ ทั้ง cheek pad และสต็อกนะครับอ่าหมดแล้วนะครับสำหรับชุดแต่งของเจ้าปืน P เก้าสิบ นะครับ หรือว่า P เก้าสิบ นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ calibrate กันหน่อยแล้วกันนะว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ผมต้องมาแต่งใหม่นะก็ไปนี่แล้วก็เอา muzzle ไม่เอา เอาเป็น เอ ดี เอส แล้วกันอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับตัว barrel นะครับ ซึ่งผมจะดัน weight limit ไปทางขวาสุดเลย เพื่อจะไปเอาในส่วนของ Firing Stability นะครับ แล้วก็ไปเอา range เนี่ย ดันไปทางซ้ายสุดเลย เพื่อที่จะไปเอา เอ ดี เอส Speed นะครับ ในส่วนต่อมาจะเป็น Foregrip นะทุกคน Foregrip เนี่ย Thickness นะครับ ผมดันมาทางขวาเนี่ย สี่จุดแปดศูนย์ นะครับ เพื่อจะไปเอา Extra Control นะ หรือจะดันไปมากกว่านี้นะครับ ก็ยังได้ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็น Optic เนี่ย ผมดันทางนี้ หนึ่ง นะ แล้วก็อันล่างเนี่ย ศูนย์ อ่าประมาณ แปด มิล ไม่ใช่ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ในส่วนของอันนี้ ดันมาทางนี้ หนึ่ง แล้วก็อันนี้ แปด ปึ๊บ อ่ะ โอเค แล้วก็ในส่วนของสต็อกนะครับ ซึ่งสต็อกเนี่ยมันมีอ่าให้เราเนี่ยปรับอ่า weight limit นะครับ แล้วก็ในส่วนของ thickness เนี่ย ซึ่ง weight limit เนี่ยผมดันไปทางขวาสุดเนี่ย เราจะได้ในส่วนของ extra control นะครับ แล้วก็ไปลดในส่วนของ arming stability ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ซีเรียส ผมอยากได้ความนิ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ thickness เนี่ยเราจะได้ของอ่า firing stability นะครับ ซึ่งมันก็จะยิงได้นิ่งขึ้นนั่นแหละนะทุกคน ต่อมานะครับก็จะเป็น cheek pad นะครับ cheek pad เนี่ยผมดัน weight limit ไปทางขวาสุดเหมือนกันเพื่อเอา extra control แล้วก็ในส่วนของ thickness เนี่ยก็เอา firing stability นะครับดันขวาสุดทั้งคู่เลย มันจะเหมือนกันนะครับในส่วนนี้เนี่ยส่วนของท้ายปืนเนี่ย stock แล้วก็ cheek pad เนี่ยจะคล้ายๆกันนะทุกๆปืนเลยนะครับ แต่งมายังไงก็ดันออกมา calibrate ออกมาเนี่ยก็จะได้สองค่านี้เป็นหลักนะครับสำหรับท้ายปืน โอเค เรามาดูกันสักหน่อยแล้วกัน detail นะครับ detail ของปืนกระบอกนี้เนี่ยนะก็ range มันจะค่อนข้างสั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ control เนี่ยบอกเลยว่าคือลากยังไงก็เอาอะนะ แล้วก็ในส่วนของ handling เนี่ยมันจะไปลดตรงนี้ลงนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไร อ่ะ โอเค เราลองแล้วแต่งแล้วเราก็ต้องไปลองกันในสนามจริงไหม ปึ๊บ นี่ scope ขึ้นได้ไวขึ้นนะ ตอนแรกเนี่ยที่ผมแต่งมามันไม่ได้เร็วขนาดนี้นะครับ มันจะช้ากว่านี้ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับ แล้วพี่แกยิงเป็นสายไงทุกคน ปึ๊บ คือระยะประชิดเนี่ย สมมติว่าเราวิ่งมาปุ๊บเจอ ไม่รอดนะครับ โอ้โห นี่คือแบบ โอ้โห มันคือปืน ที่แบบทรงอานุภาพมากดูดิ โอ้โห คือแบบลากได้เลยอ่ะ ทุกคนยิงยังไงก็โดนปะระยะเนี้ย เนี่ย ยังไงก็เอา ไม่ต้องเล็งยังได้เลยครับสำหรับปืนกระบอกนี้ เหมาะกับหมอจริง และกระสุนเขาเยอะด้วยไง ห้าสิบนัดอะ แจกความสดใส อ่ะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองสโคปเอียงกันบ้าง อืม เป็นดาวตกเลย ฝนดาวตก อ่ะ แล้วเราลองยิงความนิ่งกันสักหน่อยแล้วกันนะ นิ่งจัด นิ่งจัดอ่ะทุกคน อ่ะ นี่แหละครับ สำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ย ก็ลองเอาไปแต่งเล่นกันดูนะ แต่ว่าผมขอลองอีกสักนิดนึงได้ไหม ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราใส่เก็บเสียงเนี่ย มันจะเป็นเยี่ยงไรนะครับ อ่า เราลองเป็นตัวที่มันไม่ลดละกัน control ลดมาเก้าเลยเหรอ โอ้ย ลด ลดเยอะนะเนี่ย เอาเป็นอันนี้ละกัน เท่ดี โอ้แต่มันลดหมดเลยอะทุกอย่างเลย เอาลองอันนี้ละกัน มา ผมไม่อยากรู้ว่าเสียงมันจะเป็นยังไง โอ้โห ใช่เลย โอ้โห ใครเคยเล่น พี บี มาเนี่ย จะใช่เลยนะครับ พี เก้าสิบ เก็บเสียง มันอะ โอ้โห นิ่งโคตร โอ้โห แม่เจ้าโว้ย แล้วเดินยิง แล้วเดินยิงอะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะทุกคน อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะได้ไม่ยืดไม่ยาวนะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะกันนะครับ สำหรับเจ้าปืน พี เก้าสิบ นะครับ ใครชอบเล่นพี่หมอหรือว่าสายบู๊แบบหมอหมอเนี่ย ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเค ทุกคนประมาณนี้ ก่อนจากกันในคลิปนี้เนี่ย ฝากเลื่อนลงไปกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย และเดี๋ยวไปดูใน อี พี ต่อไปนะ เป็น อี พี เท่าไหร่นะ อี พี ที่สี่มั้ง อี พี ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นปืนอะไร สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไปพบกันใน อี พี ที่สี่เลยนะครับทุกคน